โอ้ยตัวยังไงเลยครับ มันบ่กินเหยื่อครับ อ้าวพี่น้องเอ้ยมีตัวครับ โอ้ยเห็นปลาไหมครับนี่พี่น้องเห็นไหมลุกกระดุกกระดุกกระดุกอ่า โอ้ยหนอ สามหลังพี่น้อง สวัสดีครับพบกับขวัญสบายสไตล์ชนบทนะพี่น้อง นี่ ใส่เบ็ดสามสิบคันเบ็ดครับเหยื่อมันมีน้อยครับดักแด้ครับลองดูครับหมาย อาจจะไม่ได้ดูตอนเช้านะครับพี่น้อง เพราะเหยื่อมีน้อย <laughs> อืมเดี๋ยวใส่ดูลองดูนะครับผมเพราะว่าที่จริงผมกับปีที่แล้วก็เคยใส่อยู่นะครับผม ปลาดุก มันชอบครับก็เลยลองดูครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยว ลุยกันเลยครับ เบ็ดสามสิบหลังว่าจะมันหรือไม่มันใส่ครั้งเดียวนะครับกู้ก็ตอนกลางคืนนะครับพี่น้องเนาะ ไปไปกันเลยครับผม ลุย พี่น้อง เหยื่อดักแด้ หลังนี้น่าจะมีอาการนะครับผม หลังจากใส่เสร็จนะครับเห็นมันกระตุกกระตุกนะฮะพี่น้องดูดิ ปลาอะไรครับ โอ้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ปลาเข็งหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมจะปลดปล่อยครับผมเนาะ โอเคครับผม <laughs> ปลาดุกไม่มา มาแต่ปลาเข็ง โอเคครับผมเดี๋ยวขอปลดก่อนครับ อีกตัวแล้วครับคันนี้มีโยกครับพี่น้อง ระหว่างเดินกลับไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ <laughs> เป็นปลาหมอบ่ครับ โอ้หลุดหรือเปล่านี่ ฮะ อยู่ไหมนี่ โอ้อยู่ครับ ปลาอะไรครับนี่ โอ้ โอ้พี่น้อง ปลาช่อนน้อยหลุดแล้วครับ <laughs> โอ้ อ่ะโอเคครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปกู้เบ็ดกันเลยครับผมพอดีเหยื่อมันไม่มีให้เติมแล้วนะพี่น้องเอ่อมันเป็นเหยื่อ ดักแด้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยว เพราะว่าผม ดูรอบนี้ก็คือกู้ได้เลยครับกู้เลยครับไม่มีเหยื่อให้เติม ไม่มีรอบเช้าพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเคนะครับตอนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับผม ไป ลุยกันเลยครับผม หมานบ่หมานเดี๋ยวไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเนาะ เงียบกิ๊บ เก็บครับ พี่น้อง เห็นปลาซ่อนบ่ครับ โอ้ยตัวอย่างใหญ่เลยครับ มันบ่กินเหยื่อครับ มันยังบ่ทันกินครับพี่น้อง แต่ แต่เหยื่อมันหมดแล้วครับ ผมไม่รู้จะใส่ยังไงนะอู้ตัวอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ยบัว เบิ่ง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  พี่น้องเห็นคือผมบ่ครับ มันบ่หนีไปใส่เลยครับพี่น้องเอ้ย ปื๊ด บ่ได้ชูออกมาไหม เอาให้มันอยู่ไป เนาะ เดี๋ยวจะหาเหยื่อมาใส่ไหม เห็นเต็มขาตาเลยบ่ให้ไปใส่เลยถ่ายนิ่งๆเลยครับ อู้ดูดิพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ คัก <laughs> เหยื่อก็เบิดบ่มีเหยื่อใส่มันบ่ได้กินเหยื่อ <laughs> โอ้ยขำตัวของพี่น้อง อ่าโอเคครับพี่น้อง เอ้ย อ่ะเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับผมมันบ่มีเหยื่อใส่แล้วครับพี่น้องเอ้ยวะ อ่ะลุยกันต่อครับผม เดี๋ยวหันไปทางขวาก่อนครับทางซ้ายก็มีโอ้จิ้งหรีดพี่น้อง นี่ มันมีบ่หลายครับปล่อยไว้ก่อนครับเดี๋ยวจังหาเหยื่อจิ้งหรีดมาใส่ครับพี่น้องเนาะ เงียบ อ้าวพี่น้องเอ้ยมีตัวครับ อุ้ยเห็นปลาไหมครับนี่ แมนบ่เนาะถือบ่เนาะนี่ ปลาอย่างเนาะโอ้ยปลาหมอ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเดี๋ยวอันนี้ผมปล่อยคืนครับ ตัวประมาณแค่นี้พี่น้องนี่ เอออ่ะเดี๋ยวผมปล่อยนะครับผม โอเคครับไปลุยกันต่อครับทางนี้สาม สามหลังครับผมทางนี้สามหลัง เงียบกิ๊บครับผม เก็บครับ ไปลุยกันเลยครับผม ยังไม่มีแต้มครับ ค่ำคืนนี้ ยี่ใส่ละบัดนี้ อันนี้ก็เงียบกิ๊บเลยครับผม แต่ว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงปลานะครับผม บ่ฮู้ว่ามันถือเบ็ดบ่ครับผมยังบ่แน่ใจด้วยครับได้ยินเสียงอยู่ ปีที่แล้วนี่เคยใส่แล้วครับ แต่ช่วงนั้นเนี่ย ใส่เบ็ด ช่วงที่ ช่วงประมาณเดือนสิบนะพี่น้องใส่เหยื่อดักแด้นะฮะ ครับ แต่ปลากินดีนะครับปลาดุกจังสี่แม่ ปลาหมอกับตัวใหญ่ๆครับปลาหมอก็มักครับ เหยื่อ เหยื่อดักแด้ แต่ก็เลยว่าลองช่วงน้ำไหม้นี่นะลองดักแด้เบิ้งนะ พอดี ซื้อมาแล้วนะกินบ่เบิดก็เลยเอามาใส่เบ็ดเบิ้งครับผม อันนี้ก็เงียบกริบครับผมเงียบเลย บ่มีอย่างเลย ไปลุยกันต่อครับ โอ้ กูเบ็ดมาเพิ่งจะเจอ เหยื่ออยู่ครับ หลังแรกเลยครับนี่น้องนั่นเบิดเกลี้ยงเลยครับพี่น้อง ไปลุยกันต่อครับ อ้าวพี่น้อง เจอแล้วครับหลังนี้มีอาการครับโยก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 ปลาอะไรครับอุ้ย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 เอามาลุ้นกันครับผมอุ้ย เอามาดูว่าว่าว่าเป็นปลาอะไรครับจะหมานบ่หมานครับตัวใหญ่บ่ใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดักแด้ทำงานแล้วครับแต่ไม่รู้ว่า ใหญ่แค่ไหนครับ อุ้ย อุ้ยน่าจะตัวหนักอยู่ครับพี่น้อง หัวมันเป็นปลาอย่างครับผม ผมยังไม่รู้เลยเอาเดี๋ยว เดี๋ยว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  อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันโอ้ ปลาข้างนอก ยังไม่เห็นตัวเลยพี่น้องเอ้ยยังไม่เห็นตัว โอ้ ดักแด้ทำงานครับ ดักแด้ทำงานครับไม่มีเหยื่อเปลี่ยนครับอุ้ย อุ้ย อู้ น่าจะเป็นปลาดุกพี่น้องโอ้ อุ้ยปลาดุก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  อุ้ย เปิดอุ้ยเหยื่อน้อยเกินไป พี่น้อง อู้ปลาดุกปลาดุกพี่น้องบอกแล้ว ว่าเหยื่อเนี่ย ถ้าเป็นเหยื่อดักแด้เนี่ยปลาดุก ชัวร์ครับพี่น้องชัวร์ปลาดุกครับโอ้ยมี action แล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นไหมปลาดุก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 อ่า โอ้ยหนอ มันไม่มีเหยื่อเปลี่ยนครับพี่น้องเอ้ย โอ้โหดุกใสสวยเลยพี่น้องเอ้ยอย่างมันครับ อุ้ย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  โอ้ย เอาละครับดักแด้ทำงานครับโอ้ <laughs> อ่าโอเคครับอย่างน้อยก็มีแต้มครับมีแต้มได้กลับบ้านอยู่ครับ ดุกใสสวย แจ๋วเลยครับผม นี่แหละดักแด้ของเรา เฮ้อ อ่ะโอเคครับขออนุญาตเก็บครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ได้ดุก หนึ่งแต้มได้กลับบ้านอยู่พอได้อยู่ครับผม <laughs> คิดยังกินเนาะตัวเดียวเนี่ย เอาก็พออิ่มอยู่ครับตำปนครับผมไปลุยกันต่อเลยครับผมเสียดายพี่น้อง เหยื่อมันมีน้อยไหม โอ้ย ถ้ามีเหยื่อตอน มีเหยื่อเปลี่ยน ยามค่ำคืนนะมืออื่นก็ได้เบิ้งต่อครับโอ้นี่เหยื่ออยู่ครับนี่คือหลังที่สองนะครับเหยื่ออยู่ครับผมนอกนั้นหมดเกลี้ยงเลยครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนนะครับ ไปลุยกันต่อเลยครับ ใกล้ซิเบิร์ดแล้วครับเหลือประมาณ สองสามหลังกันพี่น้อง อ่ะหลังนี้เป็นไงครับ โอ้เงียบกิ๊บครับเงียบบ่โยกบ่หยังเลย เบ็ดสามสิบหลังเหยื่ออยู่สามหลังพี่น้อง เออ หลังสุดท้าย โอ้เหยื่ออยู่ครับ อ่ะสรุปนะครับพี่น้องสรุปเลย ผมใส่ทั้งหมดสามสิบหลังพี่น้อง พี่น้อง เบ็ดผมหายอันหนึ่ง เดี๋ยวผมเดินดูเบ็ดก่อนนะครับมันหายไปหนึ่งคันเบ็ด ผมใส่สามสิบหลัง ฝั่งนี้ ไม่เจอ ไม่เจอ อ้าว ไม่มี ย้อนไปทางขวาย้อนกลับหลังคืนครับพี่น้อง ผมนับมาสามสิบคันเบ็ดนะ แต่เบ็ดมันหายอ่ะ มันหายไปใส่อ่ะ บ่ได้เบิ่งแล้วอ่ะ ฮะ พี่น้อง ไม่ปกติแล้วครับนี่ พี่น้องมึง อุ้ย ตัวอะไรเอาเด็กเด้เอาเบ็ดผมไปครับ อุ้ยพี่น้องดูนี่นี่ ดูกอเข่าครับ ไม่ปกติครับนี่เห็นไหม เอียงเดี๋ยวผมพาเดินดู เดี๋ยวลุยก่อน เนี่ยฮะ เนี่ยกอเข่าหัก กอเข่าหัก เนี่ยเห็นไหมพี่น้องเบิ้งดีๆเด้อ นี่กอเข่าว่าเป็นปกติครับนี่ นี่ เฮ้ย เอา ไปใส่ระบันนี่ ตัวอะไรเอาไปเนี่ย อีกแล้วครับผม วันนั้นเบ็ดหายนี่พี่น้องเบิ้งอุ้ยเป็นร่องเลยพี่น้อง อุ้ย เอ้า อุ้ย นี่ก็เขา นี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งก็เขาแม่พี่น้อง นี่ อุ้ย เอา ไปใส่แล้ว เอาหาย พี่น้อง อุ้ย เอาแล้วครับ ตัวอะไรอีกแล้วครับผม เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม อย่างน้อยเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ